วันนี้เนี่ยฉันจะพาพวกนายมาคืนชีพดาบโบราณกัน หลังจากที่ศาสตราจารย์เทเวอร์เนี่ยได้ทำการใช้เครื่องสแกนหาโลหะเนี่ยเดินสแกนหาในทุ่งหญ้าที่มีอายุมากกว่า สี่พันห้าร้อย ปี และตอนนี้เนี่ยศาสตราจารย์เทเวอร์เนี่ยได้เจออะไรสักอย่างหนึ่งและก็ใช้พลังที่เบ่งออกมาจากแก้มก้นฝั่งซ้ายของท่านศาสตราจารย์เนี่ยขุดค้นจนได้เจอดาบโบราณเล่มนี้ขึ้นมาโอ้พระเจ้า และตอนนี้ก็นำไปล้างทำความสะอาดเพื่อที่จะเห็น ใบดาบที่ชัดเจน และตอนนี้เนี่ยท่านศาสตราจารย์ได้ใช้ลูกหมูในการขัดเจีย ขัดสนิมออกจากดาบเพื่อให้เห็นรูปทรงได้ดียิ่งขึ้น และก็นำไปเชื่อมปกปิดรอยแผลที่ ดาบเนี่ยเกิดสนิมแล้วก็เนื้อดาบหายไปโอ้พระเจ้าเห็นไหมเนี่ย ตอนนี้เนี่ยได้รูปทรงที่สวยงามขึ้นมาพอสมควรและตอนนี้ก็ทำการเคาะตกแต่งให้ดาบเนี่ยมีความตรงฉินนั่นเอง และตอนนี้ก็นำไปเจียระไนสร้างคมดาบให้ได้คมสวยงาม และก็มีการทำการชุบแข็งด้วยโอ้พระเจ้านี่มันช่างละเอียดอ่อน ราวกับ คนญี่ปุ่นสร้างดาบเลยทีเดียวโอ้พระเจ้าและเนี่ยฉันจะใช้ไม้ เศษเนี่ยทำเป็นด้ามซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไร แต่เมื่อใช้สว่านเจาะเข้าไปเนี่ยเนื้อไม้มีสีชมพูที่สวยงามกันเลยทีเดียวโอ้พระเจ้า โอ้ my god ตอนนี้เนี่ยควันขโมงโฉงเฉงเลยเนี่ยใครมา smoking แถวนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยฉันก็ทำการ สูบดาบเข้าไปในด้ามของดาบแล้วเป็นที่เรียบร้อย และเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนใช้อีโต้มหัศจรรย์ในการตกแต่ง ด้ามให้ได้รูปทรงนั่นเอง และตอนนี้ฉันจะใช้ปอกเหล็กในการทำเป็น ตัวที่เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันฉันไม่รู้ความศัพท์ของเขา และฉันก็ตอกเข้าไปแล้วก็ใช้ตะไบที่ใช้ในการตะไบไม้ กัดตกแต่งให้ได้รูปทรงที่เหมาะมือของฉัน แล้วก็ใช้ลูกหมูในการขัดเจียให้มีความเรียบเนียนและทนทานนั่นเองโอ้พระเจ้านี่มันจับถนัดมือมากเลยทีเดียว โอ้และตอนนี้เนี่ยฉันก็ทำการเคลือบเงาเครื่องหนังให้กับด้ามไม้ของฉันโอ้พระเจ้าเห็นไหมเนี่ยมันเอาเงางามแวบๆกันเลยทีเดียวและฉันจะมาตัดต้นกล้วยให้ดูนี่เก่งแต่กับต้นกล้วยเลยทีเดียว จับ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 เห็นไหมเนี่ย เนี่ยถ้าฉันยั้งมือไม่ทันเนี่ยหายไปทั้งต้นแล้วนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวฉันจะมาเก่งกับกระดาษต่อให้ดูกันเลยทีเดียว โอ้พระเจ้าเห็นไหมเนี่ยมันเฉือนกระดาษที่ มีความทนทานได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวเห็นไหมชับชับเข้าไปกันเลยทีเดียวโอ้หายแทบจะไปทั้งแผ่นเลยทีเดียวโอ้พระเจ้า เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวฉันจะตัดต่อให้โน้มปั๊บปั๊บเนี่ยเห็นไหม ดาบของฉันเนี่ยคมราวกับมีดโกนกันเลยทีเดียว ปั๊บนี่ฉันใช้พลังวิเศษในการทำให้ดาบนี่ลอยขึ้นมาในมือของฉันและฉันก็ควงโชว์ไปอีกหนึ่งดอกและมันมีความ สวยงามและคลาสสิกกันเลยทีเดียว เหมาะแก่การ พกไป